สวัสดีครับคุณผู้ชมทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของ Channel Volleyball นะครับก็ มาคุยกันนะครับคุยกันก่อนเกมนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก่อนที่สาวไทยจะลงเล่นในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกสองพันยี่สิบห้านะครับ matchday ที่สามสนามแรกนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเราจะเล่นกับทีมชาติตุรกีนะครับในวันศุกร์ที่หกเดือนหกนะครับวันนี้แหละนะครับศุกร์หกเดือนหกมิถุนายน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาพูดคุยกันก่อนเกมเชิงเมาส์มอยนะครับไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ preview อะไรมากมายนะครับอยู่กับผมนิกแล้วก็พี่ปลั๊กภูมิเลศครับสวัสดีครับพี่ปลั๊ก
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญมาพูดคุยกันนิดนึงพี่ปลั๊กวันนี้เราคลิปเรามาช้านิดนึงนะฮะก็พยายามไปรวบรวมสถิติแล้วก็รวบรวมผลงานที่ผ่านมามาเอามาฝากคุณผู้ชมกันรวมถึงแนวทางความน่าจะเป็นในเกมนัดนี้พี่ปลั๊ก
อ่า ครับผม
สาวไทยสถานการณ์ตอนนี้ อยู่ในสถานการณ์ที่โดยส่วนตัวมองว่ามีความน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนหลังจากผ่านการลงเล่นไปสองแมตช์แพ้โปแลนด์แล้วก็เบลเยียม
เอ่อห่วงยังไงอ่ะ <laughs>
ก็ก็อันนี้เอ่อต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนนะตอนนี้ที่เราอัดคลิปกันเนี่ยคือมาสักบ่ายสามเศษๆอ่าทางด้านของเบลเยียมเล่นกับฝรั่งเศสอยู่คือดูฟอร์มฝรั่งเศสแล้วเริ่มกลัวแล้วนะเอาตรงนะในในพันทิปในในกลุ่ม
เออ
Facebook เริ่มเริ่มพูดกันแล้วนะ <laughs> ว่าฝรั่งเศสไม่ง่ายนะครับ
เออ
<laughs> เออว่าสนามนี้เราจะเราจะมีชัยชนะบ้างไหมเนี่ยเออ
เหมือนเหมือนที่เรา เหมือนที่เราคุยกันในในในวันที่เราไปทำคลิปกันที่อ่าซ็อกเกอร์เกตสกัปอะเนาะเออ
สิบแปดทีม สิบแปดทีมใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ก็คือหลักๆเลยเนี่ยเราเราพูดกันอยู่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยด้วยด้วยมาตรฐานทีมในยุโรปบีหรือยุโรปใช้คำว่าทีมในยุโรปที่ไม่เก่งมากอ่ะ
เกรด B เกรด B
ใช่
อืม
เขาไม่ได้เป็นรองเราเยอะหรอกแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นรองเราหลักๆคือประสบการณ์นานาชาติแล้วก็
อืม
เหลี่ยมบอล
ครับ
จังหวะที่ไม่คุ้นกับสไตล์การเล่นของไทย
อือฮึ
อ่าแต่ว่าถามกลับกันอ่ะพี่พี่ถามแบบบิ๊กอย่างเงี้ยขำๆว่าแต่ถ้าเราไปลงลึกในรายละเอียดนักกีฬาแต่ละคนน่ะเขาก็เล่นอยู่ในลีกยุโรปนะนึกออกไหม่
ใช ใช่ใช่
อ่าดังนั้นเนี่ยเมื่อวัดวัดกันแล้วเนี่ยบางทีถ้าถ้าเทียบด้วยอ่า แต่ละคนส่วนตัวเนี่ยเราอาจจะสู้เขาได้แค่ตัวที่อยู่ต่างชาติด้วยหรือเปล่า
อืมอันนี้น่าสนใจ
เนื้อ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 เราไหมถ้าแบบเอาแบบเอาตัวชนตัวอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมเพราะเพราะเพราะเมื่อวานพี่ปักดูยูฟ่าโดนพรตีในไทยลีกก็ตีสบายๆตีในญี่ปุ่นก็ก็ครึ่งต่อครึ่งแต่ตีตีใส่เบลเยียมเมื่อวานแม้จะลวดลอดบล็อกไปได้แต่โซนหลังเขาเก็บได้หมดนะ
อ่า สบายสบายหน่อย อืม ใช่ไหม อ่าใช่ไหมเออเออนั่นแหละอารมณ์ประมาณเนี้ยซึ่งซึ่งก็ย้อนกลับมาถึงถึงฝรั่งเศสแน่นอนถ้าเป็นการเจอกันปีแรกอ่ะไม่ค่อยน่าห่วง
เอาจริงๆนะเออ เออ โอ้โห
อ่า
ก็ยังห้าเซตนะ
ยังไงไล่เราไม่ทันแน่เออ
ก็ยังห้าเซตนะ
เข้าเข้าใจแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะไล่บอลเราไม่ค่อยทันจับซิกไม่ทันอะไรเงี้ยอารมณ์แคนาดาเนี่ยยกตัวอย่างแคนาดาบัลแกเรียอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออแต่ว่าพอมันเจอกันบ่อยๆมันเริ่มมีข้อมูลเริ่มมีอ่า stat เริ่มจับทางได้บ้างหรือว่าเขาเริ่มมีประสบการณ์ในนานาชาติมากขึ้นเนี่ยเอาละฝรั่งเศสอ่าเจอไทยแล้วอ่าเคยเจอจีนแล้วเคยเจอญี่ปุ่นแล้วสมมุติเนี่ยในใน
พูดไป ไปโอลิมปิกมาแล้วอืม
อ่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยการเจออีกรอบมันมันไม่ใช่ของใหม่ของเขาแล้ว
อืม
เออทีนี้ก็แน่นอนก็อยู่ที่ว่าเขากลัวเราหรือเปล่าถ้าเขาไม่กลัวเขาไม่เกรงเราปุ๊บก็ ก็โดนได้อะตอนเนี้ยด้วยทรงด้วยทรงตรงนี้ที่เห็นแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็
อืม
ยังไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่
อืมใช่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 เรื่องเรื่องของ
ใช้คำนั้นแล้วกันเนาะเออเออ ไม่ไม่ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่ว่าดีหรือแย่เพียงแต่ว่าเรายังอยู่ในรูปแบบคล้ายๆเดิม
อืมอืมอืมเท่า
อ่าอ่าอ่า
เท่าเท่าที่คุยกับผู้เชี่ยวชาญมาไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็บอกว่าการเล่นของเราไม่ไม่ไม่ได้ต่างจากเอ่อในช่วงที่เราเปลี่ยนทีมงานโค้ชในช่วงสองปีที่ผ่านมาทั้งทีมงานโค้ชด่วนแล้วก็ทีมงานโค้ชยะยังคล้ายๆเดิมยังคล้ายๆเดิมอืม
ครับ ก็พี่ถึงพี่บอกวันไหนอยู่ทีนึงอ่ะที่ที่คุยกันนี่แหละที่บอกว่าสุดท้ายนะสิ่งที่เราน่าจะแตกต่างได้ที่สุดในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาคือไอ้ยุคบอล ห้าจี ของพี่ด่วน
ครับ
ไอ้ปีที่ติดโควิดอ่ะ
ยิบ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 เอ็ดยิบสองอ่า
อ่า ใช่คือปีนั้นอ่ะมันเหมือน ก็ก็ไม่รู้นะว่าถ้าไม่ติดโควิดมันจะสมบูรณ์แบบแค่ไหนแต่กลายว่าพอมันติดโควิดแล้วชุดนั้นมันอั้น
อืม
อ่าพอพอมันอั้นปุ๊บมาปีที่สองเนี่ย
ร้อนวิชา
มันมันอ่ามันมันแต่ว่ามันก็หวือหวาขึ้นมาในช่วงแรกถูกไหม
อ่า
อ่าไอไอบอลเร็วไอบอล speed ห้าจี บอลโค้งไวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยก็คือก็คือย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดมันมาในปีแรกที่เขาแบบเตรียมตัวแบบสมบูรณ์แบบแล้วแบบเล่นได้แบบเต็มศักยภาพมันมันอาจจะแตกต่างแล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยน
อืม อืม
อ่าเพียงเพียงแต่ว่าในระยะยาวอ่ะอย่างที่เคยพูดไว้เหมือนกันว่า
อืม
ไอ้จังหวะความเร็วความแม่นยำ speed แบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการรวมตัวกันซ้อมกันเยอะๆ
ครับ
ไอ้เวลาสั้นๆไม่ได้แน่นอนผิดเพี้ยนไปหมด
อืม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 
อืมอืม
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยนะครับเบลเยียมเนี่ยอ่ะอันนี้บอกเลยว่าอ่าตามหลังฝรั่งเศสไปแล้วหนึ่งต่อสองเซตซึ่งฝรั่งเศสมาดีอันนี้ผมนั่งดูเกมอยู่คือพยายามดู scout ก่อนที่จะเจอไทยยาวแล้วก็มีหลังหนัก
ฝรั่งเศสตัวยาว ฝรั่งเศสยาวแล้วใหญ่
มีหลังหนักอืมผิวสีบอลเร็วก็ผิวสีก็ค่อนข้างยาวก็น่าจะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวสาวไทยเจอในแมตช์สุดท้ายนะน่าจะมีความยากลำบากเหมือนกันในการที่เราจะเก็บชัยชนะนะทั้งๆที่เป็นแมตช์ที่เราเราตั้งเป้าใส่เขาเอาไว้นะครับทีนี้
อืมอืม เออ อืม อืม
ในเรื่องของสภาพจิตใจอะพี่ปักสภาพจิตใจของนักกีฬาหลายคนเท่าที่ดูคลิปที่สมาคมปล่อยมาเมื่อเช้าเนี่ยดูแต่ละคนดูเหมือนว่ายังมีภาวะของความซึมซึมมีภาวะของความผิดหวังอยู่ไหมในช่วงสองเกมที่ผ่านมาผมมองเห็นนะ
คือ คือตอนเนี้ยในในเรื่องของความคิดเนี่ย
อืม
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไง
อืม
อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งย้อนกลับไปเรื่องที่อาจารย์ชำนาญคุยกับเราว่า
ครับ
เด็กๆมันเริ่มเหนื่อยๆหรือเปล่า
อืม
คือคือหมายความว่าน้องๆแต่ละคนอ่ะภารกิจมันเยอะมันมันเล่นเยอะมากมันเอาจริงๆเนี่ยคือเราก็ไปจ้องแบบว่าเอ้ยทำไมทีมอื่นๆเขาพักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีน้องๆเราก็อาจจะอยากพักเหมือนกันนะ
อืม ครับ
นะอารมณ์แบบอ้าวเดี๋ยวมีชิงแชมป์โลกพัก V ในอ่า วี เอ็น แอล เดี๋ยวมีโอลิมปิกพัก วี เอ็น แอล อะไรเงี้ยบางทีน้องๆบางคนของพวกเราก็อาจจะอยากพักเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้ไงด้วยด้วยขุมกำลังที่มีด้วยตัวผู้เล่นทรัพยากรที่มีมันน้อยเนี่ย
เราเรา เรามีแค่นี้จริงๆนะ
อืม
คุณดู
มันก็มีเออคือคือก็เข้าใจนะความคิดของหลายๆคนที่บอกว่าทำไมไม่เอาเด็กสูงมาล่ะเอานู่นนี่นั่นที่อยู่ในแคมป์อ่ะมันมันมาได้แต่มันจะเละกว่านี้อีกนะ
เออ อืม โอ้โห ใช่ใช่ใช่นี่คือเราเต็มนี่คือเราเราผมว่าเราก็เป็นผู้เล่นที่เต็มมากกว่าชาติอื่นๆเยอะแล้วนะ
เออ อ่าอ่าใช่แต่ทีนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าแต่ละคนกำศึกหนักมาก
ดู ครับ
มันในข้อดีมันก็เป็นข้อเสียคือเราเริ่มก้าวขึ้นไปเล่นระดับอาชีพต่างประเทศกันเยอะ อ่าข้อดีอ่ะมันดีแน่นอนน้องๆได้เงินเยอะมีประสบการณ์ระดับนานาชาติเยอะแต่ข้อเสียคือร่างกายนี่กรอบมากนะ
อืม อืมอืมอืม
อ่าอันนี้เนี่ยอย่างอย่างคุณนิกเนี่ยนิกนิกรู้ดีปีนี้เนี่ยอ่าอย่างปีนี้ปีที่แล้วนิกเข้าไปเกี่ยวข้องกับไทยแลนด์ลีกอ่ะ
อืม
อ่าคุณยกตัวอย่างไทยแลนด์ลีกทีมคุณก็ได้มาหน่อย เก็บตัวเท่าไหร่กี่เดือนแข่งกี่เดือน
เดือนเดียว แข่งสามเดือน
จบเดือนไหน
อ่ะเริ่มเริ่มแข่งพฤศจิผมเก็บตัวกันตุลานะฮะแล้วก็แข่งจบก็สิบสิบมีนาก็นับไปอ่าพฤศอ่าตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็ยังก็ยังถือว่าครึ่งปีอยู่นะแต่ว่าไม่ถึงหรอกเพราะว่ามีนามันจบสั้นห้าเดือน
จบ สมมุติ อ่า อ่า อืม อืม แล้ว อ่า ไม่แต่ว่าเออแต่ว่าไอ้ระหว่างนั้นน่ะแข่งกันยังไงอ่ะอาทิตย์ละเกม
ทีละเกมรวมทั้งหมดสิบเจ็ดเกม
อ่า ใช่ไหมอาทิตย์ละเกมยิ่งยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยบางทีสองอาทิตย์เกมบางทีหยุดทีมชาติบางทีมีไอ้นู่นขั้นนี่ขั้นลีกขยับอะไรเงี้ยสมัยก่อนอ่ะ
อืม ครับ
อ่า นั่นแหละ คือเขาเรียกอะไรเวลามันเท่ากันลีกหกเดือนแต่ความเข้มข้นน่ะมันแค่ประมาณหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสองของลีกญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม อ่าญี่ปุ่นสี่สิบสี่เกมในฤดูกาลปกติในรวมรวมเข้าชิงรวม Final Four เกือบห้าสิบห้าสิบกว่า
เออ คือ มันกรอบนะเออมัน มันกรอบมันล้ามาก
อืม
อ่าอันนี้ยังไม่รวมความถี่ในสัปดาห์ที่ลงเล่นสองเกมหรือสามเกมหรือสี่เกมในบางครั้งเนี่ย
อืม ครับ
ร่างกายมันแบบมันมันไม่ฟื้นอ่ะพี่ว่านั่นน่ะเป็นผลเลย
อืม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 แล้วในส่วนของนักกีฬาที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าทีมชาติชุดไทยแลนด์ลีกเขาเก็บตัวกันตั้งแต่หลังไทยลีกจบได้วันสองวันเลยนะที่เหลือเนี่ยกลับมากันหลังสงกรานต์นะเร็วสุดอะพี่อ่าพี่ปักนะบางอ่ะอย่างชมพู่เนี่ยมามาต้นเดือนมากลางเดือนพฤษภาด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
เออ เออ อืมอืม ครับ อืมอืม
คือร่างกายใช้กลจนกรอบกันเป็นข้าวเกรียบนะฮะแล้วก็เรื่องของเวลาฝึกซ้อมที่มันก็
เออ เออ
อาจจะไม่ได้มากพอที่จะทำให้เราสามารถที่จะซิงก์กัน ในขั้นสุดด้วยหรือเปล่าตรงนี้ก็ก็อาจจะเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะ
อืม แต่ว่าก็ก็โอเคแหละเดี๋ยวก็จะต้องมีคนบอกว่าอ่าแล้วทำไมนักกีฬาญี่ปุ่นไม่เป็นอ่ะ
เออ
ก็ก็เขาเก่งอะก็ปล่อยเขาไปก็คือเขาเก่งกว่าเราอะตอนนี้ต้องยอมรับแล้วแหละเออ
<laughs> เออ ครับเออเออเออจริงจริงจริงญี่ปุ่นผมยอมรับนะแต่นะใครยังไม่ยอมรับอีกว่า
อืม อืมอืมอืม
คือเราเราชนะเขาได้ในชิงแชมป์เอเชียเมื่อสองปีก่อนที่โคราชแต่อย่าลืมว่าญี่ปุ่นกับจีนชุดนั้นคือคือคือชุดสองนะครับเออต้องย้อนกลับไปบอกว่าเขาคือดาวรุ่งที่หลายๆคนเนี่ยก้าวขึ้นมาแล้วในปีนี้อย่างจีนเนี่ยชุดที่มาแพ้เราในรอบชิงที่โคราชเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยคือคือเกิน
เออเออ อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ใน วี เอ็น แอล ชุดนี้สนามแรกนะครับ เออเรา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 จะเห็นแล้ว
ที่เจอเจอกันอีกรอบอ่ะเจออีกรอบสู้ไม่ได้แล้วนะ
เออเขาเขาเหมือนว่าเขากราฟขึ้นนะแต่กราฟเราอยู่กับที่กับกับรถนะ
มันโตแล้วไงเออเด็กมันโตขึ้นแล้วอืมมันเข้าที่เข้าทางแล้ว
เออนะฮะ เอออันนี้ก็คือสิ่งสิ่งที่น่าน่าในมุมของผมผมผมอาจจะไม่ได้ติดตามฝรั่งเศสแต่ว่าคือวันที่เจอตุรกีที่เขาได้มาหนึ่งเซตยังก็ยังไม่ได้ดูไฮไลท์แต่วันนี้นั่งดูเกมเต็มๆเพราะจะเอามาวิเคราะห์ในเกมที่จะเจอสาวไทยผมดูเราน่าเป็นห่วงเลยพี่ปักทันทีเลยดูจากการเล่นที่เขาเล่นกับเบลเยียมเนี่ยบอกเลย
ใช่ อืมยุโรปก็คือยุโรปแล้วยิ่งยุโรปตัวใหญ่อีกอะสู้ยาก
อืม อืมแต่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปสักอ่าเอาสักเอาสักที่พี่ปักเริ่มบรรยายสักตั้งแต่เป็นพวกเวิลด์กลางปีสักสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าอะไรเนี่ยผมว่าเราก็จะมียุโรปเกรดบีที่เราจะกินได้ตลอดก็จะเป็นพวกบัลแกเรียอาเซอร์ไบจันอะไรพวกนั้นปะใช่ไหมฮะเออ
เออสู้ยาก คือก็ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นยุคที่เจ็ดเซียนมันสดนะ
เบลเยียมอะไรนั่นน่ะเออเบลเยียมอาจจะได้ครั้งหนึ่งอืม
เออ คือยุคนั้นมันเป็นยุคที่สดแล้วมันก็เป็นยุคที่รอยต่อมันมันไม่ได้แบบอ่าห่างเยอะ
อืม
คือพอเจ็ดเซียนเริ่มลงปุ๊บเนี่ยอ่ะกวนนี้มันขึ้นมาไงกวนทัดดาวหัตถยาอัชราพรบุ๋มบิ๋มเนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบเป็นการสอดประสานกัน
อืม ครับ
อ่าทำทำให้ตอนนั้นเนี่ยศักยภาพของเราเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันมันตกไม่เยอะมันลงไม่เร็วอ่าช่วงช่วงเปลี่ยนผ่านใช่ไหมเออแล้วแต่ว่าพอตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าถ้าแก๊งเนี่ยชุดสองที่ต่อจากยุคเจ็ดเซียนลงมาเนี่ย
อืม อืม ฮะ
ไอ้ตัวเข้าไปแทนอ่ะมันมันไม่กลืนกับรุ่นพี่ขนาดนั้นไงมันมันไม่ได้ขนาดตอนนั้น
ใช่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 
อ่าตอนนั้นสมมุติ <clears throat> สมมุติยุคเจ็ดเซียนบอลสั้นเป็นใครสองคนเป็นทัดดาวกับ อ่าไอ้ไม่ใช่ขอไปเป็นปลื้มจิตกับที่อยู่ทีมคุณอ่ะ
พี่แจ็คพี่แจ็คอัมพร
อ่าอัมพรอ่าปุ๊บ
อืม
พอช่วงรอยต่อปุ๊บเนี่ยอ่าโอเคอัมพรอาจจะไปก้าวทัดดาวขึ้นมาไขว้กับ
ปลื้มจิต
อ่าปลื้มจิตใช่ไหม
มีหัตถยาเป็นมือสามอืม
อ่าประมาณนั้นอ่าช่วงที่อ่าออดูมาเริ่มโรยหน่อยก็ก็จะก็จะมีแก๊งพวกนี้ขึ้นมาแก๊งพวกชัชชุออนพวกอัชรพรคงยศขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เพียวเออ อืม
เออเนี่ยมันจะเป็นแนวแนวนั้นลิโบโลพอวรรณาลงก็จะมีพวกเปียนงเปียนุชขึ้นมาสานต่อ
อืม
เออแต่ทีเนี้ยก็คือเนี่ยไอ้ชุดเนี้ยพอมันประมาณนั้นอ่ะมันแบบพอมันเปลี่ยนปุ๊บมัน
อืม
มันประสานกันแล้วมันเหมือนมันจะตกลงมาเยอะไปนิดนึงอ่ะ
ครับ
เรื่องศักยภาพอ่ะอืม
อืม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 
ประมาณนั้นแหละ
ผู้เล่นหลายๆคนของเรา พอขึ้นเลขสามแล้วเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าคือถ้าพูดนั่งคุยกันเองก็เริ่มโรยให้เห็นเหมือนกันนะ อืมเลขสามกว่าๆสามต้นๆอะไรเงี้ยอืมอืมก็อาจจะด้วยว่ารับใช้ชาติมานานแล้วหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่ว่าพอลงไปสามทุกคนก็ก็เต็มที่หมดแหละแต่เพียงแค่ว่ามันไม่สามารถดึงศักยภาพมาได้เหมือนเหมือนในอดีตอ่ะอืมนะฮะ
ใช่ใช่ก็ด้วยอืม แล้วจริงๆวอลเลย์บ้านเราเนี่ยยิ่งถ้าเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะเป็นชุดใหญ่ๆอ่ะชุดปัจจุบันเนี่ยเอาเอายุชุดปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับผม
อ่าอัชราพรทัดดาวเอ่อหัตถยาเอาแก๊งที่ไปเล่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยภาพชัดๆแหละ
อืม
ปีหนึ่งเอาเวลาที่ไหนพักวะ
ไม่มี
เออ
เออ
มันมันมันกลายเป็นว่ามันตายสนิทเลยนะคือด้วยด้วยมุมน้องๆอ่ะอันนี้คือไม่ต้องนับว่าบาดเจ็บนะเอาแค่แบบแรงจูงใจนี่มันก็เริ่มจะแบบไปเรื่อยๆมันก็คงจะเริ่มหมดอ่ะ
อืม อืม จะหาเวลาไป
เหนื่อยๆเหมือนกันใช้คำนั้นแล้วกัน
จะหาเวลาไม่ต้องออกไปนอกบ้านนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงวันเดียวทั้งวันยังยากเลยนะเออ
อืม ใช่ไหมอ่ะเนี่ย
เออ
คิดคิดสภาพปีนี้เอาแบบปีนี้เห็นภาพชัดสุดเอาเอาตั้งแต่มกราคมมาเนี่ยเอามกราคมเล่นลีกอยู่ถูกไหม
เออครับ
อ่าจบลีกกันมามีนาเมษา ปุ๊บ
อืม
เข้าแคมป์ทีมชาติเออเข้าแคมป์ทีมชาติเสร็จนี่มิถุนาเริ่มเล่นเนชั่นลีก
ฮะ อ่า
อ่าเล่นเนชั่นลีกปุ๊บจบประมาณกรกฎา อ่าจบกรกฎาประมาณครึ่งเดือนไปชิงแชมป์โลก
เดี๋ยวมี ยิงแชมป์โลกกลับมามีซีวี
อ่าปุ๊บอ่าพอกลับชิงแชมป์โลกปุ๊บมามีซีวีลีก
อ่าจบซีวีลีกซีเกม
จบซีวีลีกบางคนอาจจะไปเล่นลีกแว็บหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วพอเล่นลีกแว็บหนึ่งปุ๊บกลับมาซีเกม
อืม
ไอ้เชี่ยปีเนี้ย แม่งไม่ได้พักเลยนะ
สุดยอดเลยอะนะ
ใช่
เออ
เออตายอย่างเดียวเอาจริงๆมัน
บางบางบาง
บางทีตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรมันเร่งไม่ขึ้นแล้วมันแบบมันมันดูแล้วมันแบบหมดหมดแรงอ่ะไม่ได้ไม่ได้หมดใจหมดไฟหรอกมันหมดแรงอ่ะเห็นแล้วมันแบบ
อืม มีอาการจริงๆมันก็เริ่มย้อนกลับไปที่อาจารย์แกเคยพูดว่ามันเริ่มมีอาการของความเบื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะ
เฮ้ยเหนื่อยจังวะอะไรเงี้ยเออเออ อืม
อืม
อืมอืม
อืมอืมอันนี้ก็ก็เรียกได้ว่าน่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับสาวไทย
แล้วมันก็จะมีโอเคมันก็จะมีแนวคิดหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลก็ก็ก็ถือว่าดีก็ก็ไม่ก็ไม่
อืม
ก็ไม่ผิดหรอกว่าทำไมรายการเล็กอย่างซีวีลีกเราไม่ใช่ชุดเล็กซีเกมเราไม่ใช่ชุดเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันมันก็มีความคำถามแบบนั้นขึ้นมาเพียงแต่ว่า คำตอบมันอาจจะแบบว่าถ้าเราไม่ได้แชมป์เนี่ยมันเสียหายในในเชิงของ ผลงานสมาคมในเชิงของภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างตรงนั้นนะที่ต้องที่ต้องมาคุยกันอารมณ์เหมือนฟุตบอลอ่ะภาพอาเซียนเพื่อไประดับโลกให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออแต่เมื่อวันหนึ่งระดับโลกมันก็ยังไปไม่ได้อาเซียนมันก็ยังไม่ได้แชมป์อีกเนี่ยเท่ากับมันก็โดนไปกลับนะ
อืม <laughs> เออเห็นด้วย
เออใช่ไหมใช่ไหมอืมอืม
เออ หรือจะเอามองเป็นในมุมของเกาหลีใต้ที่กำลังประสบอยู่ตอนนี้เลยไม่ต้องเครียดไปเลยดูกันไปเลยชิวๆเออ
อื
<laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นอีกแนวไปเลยนะแบบไม่ไม่ต้องเครียดเลยไม่เป็นไรรอวันกลับมาอย่างเดียวคือตอนนี้เป็นยุคแบบว่าตั้งไข่เลยอะนะเออ
ม ก็นะ ใช่ ไม่แต่ว่าก็เกาหลีใต้ยังด่าเขาไม่เต็มปากเพราะลีกเขาดีไง
อ่าลีกเขาดีเออเออเออ
เออไอ้บ้านเราลีกก็ไม่ดีทีมชาติก็ไม่ได้เนี่ย
เกาหลีใต้นี่ก็สร้างสร้างสร้างไม่ทันเหมือนกันนะคิม
หนักอยู่นะ
and the คิม and the gang เลิกนี่ก็ก็ก็โอ้โหเรียกได้ว่าเพี้ยนหนักกว่าเราอีกนะอันดับโลกลงไปสามสิบห้าสามสิบหกนะเออชิงแชมป์โลกไม่ได้ไป
ใช่ใช่ใช่เออเออ แต่เกาหลีใต้เกาหลีใต้เหมือน เหมือนถ้าตามข้อมูลเด็กก็จะเริ่มเล่นวอลเลย์น้อยลงไปทำอย่างอื่นรวยกว่า
โอ้โหคังโซวีปีละสามสิบกว่าล้านบาทนี่ยังยังมีทำอย่างอื่นรวยกว่าเดเลข
อืมคุณอย่าลืมประเทศเขาไอ้นี่เต็มเลยนะพวกเคป๊อปอ่ะ
เออ เออเออเออนั้นรวยกว่า
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเออและคนจะได้อย่างคำโซวีได้กี่คนอ่ะ
<laughs> ยิ่งดังยิ่งรวยเออ เออนะนี่เราพูดถึงเบอร์หนึ่งเราพูดถึงเบอร์หนึ่งลีก
เออ ใช่ คุณคุณไปจ่ายนักกีฬาคลองหกปีหน้าคนละแสนดิ มันจะได้อยากเล่นวอลเลย์กันถูกปะล่ะมันทำไม่ได้ไง
เออใช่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 เออนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมของของสาวไทยที่ผ่านมาสองนัดเอาสั้นๆกับตุรกีเราไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะพี่ปั๊กเอาเอาประสบการณ์ที่พี่ปั๊กเคยคุกคีหรือบรรยายในเกมไทยเจอตุรกีอ่ะไม่ว่าชุดเต็มชุดไม่เต็มอ่ะเออพอมีเกมที่เราจะแบบว่าก้อมแก้มเขาได้มั้งไหมหรือว่าก็ยังยาก
อืมอืม
อืม
ยุคแรกๆยุคแรกๆที่เจอตุรกีอ่ะยุคที่เป็นกุยเดตติเนี่ย เอ่อ เราก็อาจจะข้อมูลตุรกีไม่เยอะเหมือนเราไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ย
ครับ
เออเราเล่นดีมากนะยุคหกเซียนเจ็ดเซียนหกเจ็ดเซียนเนี่ยก็สู้ตุรกีไม่ค่อยได้ยุคนั้นแพ้บ่อย
อืม
อ่านานๆจะชนะสักทีอะไรเงี้ย จนกระทั่งมาช่วงรอยต่อที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนโค้ชเออเอ้ยขออภัยตอนนั้นต้องเนเธอร์แลนด์ก่อนจำผิดเออ
อ๋อ
ตุรกียุคแรกอ่ะจนจนกระทั่งมาเปลี่ยนเข้าสู่ยุคยุคกุยแรกๆอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนตัวเยอะนะเขาก็จะเป็นแก๊งไอ้พวกนี้ขึ้นมาพวกคาราคูดพวกฮันเดบาลาดินพวกอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเราก็จะสู้เขาสูสีอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ อืม ฮะ อืม
แต่พอหลังๆก็จะสู้ได้แต่แพ้สบายอะไรเงี้ย เออเริ่มเริ่มจะกินยากแล้วเต็มที่ได้เซตอะไรเงี้ยอืม
เอ่อ
ก็มีชนะบ้างครั้งหนึ่งบ้างที่เมืองไทยอ่ะ
เอ่อเอ่อนะฮะเดี๋ยวนะฮะเราชนะเขาเวิลด์กลางปีสิบเจ็ดชนะสามศูนย์ปีนั้นเราพีคจริงนะที่นำชนะอิตาลีสามศูนย์ชนะตุรกีสามศูนย์นะก่อนเปลี่ยนเป็น
อ่าใช่ใช่
วี เอ็นแอลอะนะ
ใช่ใช่ใช่เออแล้วประจวบกับเขาก็ยังไม่ค่อยนิ่งด้วยแล้วพอหลังจากนั้นพอเขาเริ่มนิ่งเนี่ยเราก็เต็มที่ก็ได้แค่เซต
เออ นะครับ อืมอ่ะเอางี้แล้วกันสถิติที่มีอยู่ตอนนี้ในมือเจอกันตั้งแต่
เออ
สองพันสิบสอง เป็นต้นมาอาจจะลึกกว่านั้นนะแต่ว่า Flash Score ผมไปได้แค่นี้นะครับ เอ็ม เอ็ม นี่มองเทอร์สนะพี่ปั๊กนะมองเทอร์สครับนะ
อ่าผมเจอใช่
อ่ามองเทอร์สิบหกเนี่ยเราชนะเขาสามสองมองเทอร์ก็
สามสองโอ้ลอกกันเละเลยเกมนั้นอ่ะ
ก็ เอาพักอยู่ไหม
เออ
<laughs> นะฮะเบลกลางปีสิบเจ็ดอ่ะที่บ้านเรา สามศูนย์ นะครับ
อืม
สนามนั้นเราพีคจริงๆนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งที่เราชนะเขาได้ก็สามปีที่แล้วชิงแชมป์โลก
ครับ ชิงแชมป์โลก
สามสอง
อืม
วันนั้นที่น้องออมน้องออมสศิภพรผีเข้า
ใช่
จำได้ไหมที่รับแดนหลังกระตุกขึ้นทุกลูกเลยในช่วง
อืมอืม top form top form
ในช่วงเซตสามเซตสี่เนี่ยจำไม่ได้แล้วก็เท่ากับว่าสิบสามครั้งหลังสุดเนี่ยในแมตช์ทางการเนี่ยบงเธอก็นับทางการนะพี่ปั๊กนะ อืม
ใช่ใช่
อืมก็สิบสามนัดหลังสุดชนะได้สามนะครับ
ครับ
ก็ สู้ยากนะอย่าอย่าใช้คำว่าสู้ได้ผมเลยเอาคำเอาเอาคำคำพี่ไปพุยทุกรายการเลยถ้าเจอกันเจอกันสิบห้าแล้วชนะได้สองจะบอกว่าสู้ได้ <laughs> อายเขา
อืมมันสู้
เจอเจอกันยี่สิบแล้วชนะได้สามจะบอกว่าสู้ได้ถ้าถ้าสู้ได้ต้องต้องชนะสักแปดแล้วแพ้สิบสองพอสู้ได้นะเออนะครับเออ
มัน เออ เออพี่พี่ว่าดู อีดูดูง่ายๆอีกอย่างดูสกอร์
อืม
ถ้าสามศูนย์แล้วแบบสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยอันเนี้ยถือว่าสู้ไม่ค่อยได้
อืม
เออถ้าสามศูนย์อย่างวันเจออ่าเบลเยียมอย่างเงี้ยสามหนึ่งเจอเบลเยียมอย่างเงี้ยเออเงี้ยถือว่าสู้ได้แต่ก็แพ้อะไรเงี้ย
อืม เออแต่อีกข้อหนึ่งที่ที่น่าสนใจคือเราผ่านเกมมาสองนัดเนี่ยเราเล่นไปทั้งหมดเจ็ดเซตแต้มเราเลขหน้าขึ้นด้วยเลขสองหมดเลยนะพี่ปั๊กนะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอีกอาจจะเป็นเรื่องเรื่องไม่กี่เรื่องที่ที่มันพอดูแล้วมันน่าจะเอามาทำให้เรายังพอยิ้มออกทำให้เราพอที่จะ
อืมอืมอืม
เอ่อมีรอยยิ้มบ้างเนื่องจากว่าเราก็
แต่ว่าระยะยาวอ่ะ
อืม
ระยะยาวเริ่มน่าห่วงนะเพราะว่าเหมือนก็ร่างกายมันจะต้องต้องดาวลงมาไง
ใช่ ผมมันห่วง ผมมาห่วงเลยอะตอนนี้ผมพูดตรงยิ่งผมดูเกมกับฝรั่งเศสอะตุรกีชุดนี้นะครับไม่มีวากาสไม่มีเอบ้าคาราคูดไม่มีซาร่ากูเนสนะครับส่วนที่ขนมาเนี่ยเอาที่เราพอคุ้นๆกันเนี่ยก็จะเป็นทางอ๋อจริงๆไม่มีเออร์ด้าเออร์เดมมีคนนึงเออร์เดมนี่เลิกเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนึง
เออ น่าจะรอชิงแชมป์โลกอีกรายการหนึ่ง
โอ้สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดแล้วนะเออร์ด้าเออร์เดมอืม
ดูทรง เออน่าน่าน่าจะทิ้งทวนอีกสักรายการบอลสั้นตัวเยาวตัวไหลของเขา
อืม อ่าเท่าที่เห็นชื่อตอนนี้ที่เขาใช้ในเกมแรกกับฝรั่งเศสก็จะมีฮันเดบาลาดินนะพี่ปักนะอันนี้อันนี้ก็
ครับ
ก็ก็ติดทีมชาติแต่เด็กแล้วก็ตอนนี้อายุยังไม่เยอะนะจริงๆอ่ะแต่ว่าเราเห็นมานานเฉยๆนะฮะเออ
เออ ใช่บรินินขึ้นมาตั้งแต่เยาวชน
อืมนะฮะอายุบาลาดินนี่ยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเนี่ยแต่เราเห็นมากันมาเป็นนานแล้วเหมือนกันนะเออเซเดียซิเบรซิโอกูนะครับไอไอบอลเร็วเขาก็เปลี่ยนไม่มีกูเนสเขาก็ไปใช้แอสซี่คาลัชกับ
อืม เขามีคารัตอยู่อืม
กับในส่วนของเอ่ออีกคนหนึ่งอ่ะเดนิสเดนิสเดนิสอ่าอ่านไม่ออกอู
อ่า
อูยานิกเดนิสอ่าบอลเร็วเขาก็เป็นพออ่าทางกูเนสไม่อยู่นี่ก็
อืม
ก็คาลัชหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับแล้วก็เดนิสหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ก็ไม่เสียหายเยอะนะเอาจริงนะ
ครับ อืม
เออเออเดม
ก็ช่วงที่ช่วงเขาได้กุยเดติไปอ่ะบอลเขาเร็วขึ้นเยอะ
อืมนะฮะ
ถ้าถ้าตุรกียุคก่อนกุยเดติอ่ะบอลช้านะบอลจะช้ากว่านี้พอสมควรอืม
อืม ครับหัวเบอร์เซตก็ยังเป็นเอลิฟไซฮินยังอยู่นะฮะ
อ่า
เออก็ก็เรียกได้ว่าตุรกีชุดนี้นี่ตัวจริงหกคนนี้หายจากชุดโอลิมปิกเป็นสี่คนเลยนะเหลือแค่บาลาดินกับไซฮินนะที่เหลือเปลี่ยนเลยนะ
แต่ว่าแต่ไอ้แต่ว่าตัวเซตเขาก็ไม่ค่อยเสถียรไงทั้งไซฮินทั้งไอ้
อืม อะครอสออสบายออสเบเออ
ออสบายอ่ะ อีกคนหนึ่งอ่ะเออใช่ไหมเออเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเหมือนเขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนสลับสลับกันอยู่อะไรเงี้ย
เออ ออสบายไม่มีในสนามแรกนะฮะไม่มีครับไม่มี
อ่าอ่าครับ
ไป ลิเบโร่ก็ใช้อาคอสนะครับในโอลิมปิกเขาใช้กีเซมออชนะฮะ
อืม
คนที่มาทำหน้าที่แทนคาราคูดหรือกับหรือทางด้านของวากาสเนี่ยก็คาเหมือนกันพี่ปักเป็นอเล็กเซียคาราซึคาราซูยี่สิบเอ็ดปี
อืม
อืมวันที่เจอฝรั่งเศสกดไปสิบห้าคะแนน
ไอ้ตัวพวกเนี้ย ไอ้ตัวพวกเนี้ยก็เลยบอกไอ้ตัวพวกเนี้ยน่ากลัว
ครับ
ไม่เคยเห็น
อืมไม่เคยแต่วันนี้ได้เห็น
เออ ไม่เคยเห็นเนี่ยเออไม่เคยเห็น
เอาเมเมลิฮาเมลิฮาอิสมาโลกูไดเคนยังอยู่นะครับพี่ปักครับผม
เออไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ติดแล้วติดอีกติดทุกชุดพี่ว่าพี่ว่าอันนี้มันบอลก็ได้มันเป็นบอลสาย
อืมอืมอืม
balance อ่ะเกมลุกมันก็ไม่ดีอ่ะเออไม่
ตียืดทุกตัว ตียืดทุกตัวไม่ไม่ได้ฝังอะนะเออ
ยิ่งไอ้ยิ่งไอ้อิสมาเอลกรูเนี่ยบอลลุกก็ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยดีตีเรื่อยๆแต่เหนียว
เออเออเหนียวเสิร์ฟดีเออเกมรับดีในโอลิมปิกก็เปลี่ยนลงมารับเสิร์ฟแดนหลังอ่ะโอเคประมาณนี้กับตุรกีเอาวันนี้วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องฟันธงผลการแข่งขันมองว่าเรามีเซตไหมผมพูดออกตัวเลย
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เต็มที่เต็มที่ได้เซตน่ะ
เออเออ
เหนื่อยด้วยเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยก็คือเต็มที่น่าจะได้แค่เซตน่ะ
เออ ก็ให้กำลังใจให้กำลังใจวันนี้วันนี้เป็นเกมที่ที่ยากที่ยากแม้ว่าเขาจะไม่มีแกนหลักอยู่สี่คนก็ตามนะแต่ผมมองว่า
ยากอะยาก
เรากลับมาสองวันติดแล้วแล้ววันนี้เราเล่นวันที่สามติดนะตุรกีได้พักนะเมื่อวานนะเออ
เออ ใช่ เอาจริงเกมนี้นะเกมนี้เนี่ยต่อให้ไม่ใช่ตุรกีนะ
อือฮึ
เปลี่ยนเป็นเจอเบลเยียมแล้วตุรกีไปเจอเมื่อวานนะ
อืม
เกมนี้เราก็เหนื่อยเหมือนกันคือคืออันนี้อันนี้ตัดเรื่องฝีมือออกไปก่อนเลย
ฮะ
เรื่องสภาพร่างกายเนี่ยเหนื่อยมากแล้วสองเกมหนัก
อืมครับ
แล้วมันเจอหนักไงมันเจอหนักอืม
แล้วผมรู้สึกว่าเมื่อเช้าเราซ้อมด้วยนะพี่ปั๊กคลิปที่สมาคมส่งเข้ามานะ
มันก็หยุดไม่ได้มันแข่งทุกวันไง
ต้องต้องซ้อมใช่ไหมเออปรับนู่นปรับนี่
มันก็ต้องมา บอมบอมยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยนิดหน่อย
อืม ครับ
เมื่อเมื่อคืนก็รอชื่อตั้งนานชื่อเพิ่งออกเมื่อเช้าในสิบสี่คน
อืมอืม อ๋อ โอเคโอเคก็เปลี่ยนเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งเอาใครนะเอาทางกติกาเข้ามาใส่แทนทางน้องออมนะ
อืมอืม กติกาแก้วพิน ครับ
เออก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีทีเด็ดจากตรงนี้บ้างหรือเปล่านะครับโอเคประมาณนี้นะ
อ่า แต่ว่ากับ
วันนี้
กับออมก็เห็นยังไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่อะ
ก็ใช้ลงไปรับเมื่อวานแล้วก็ลงไปเสิร์ฟอยู่ลูกหนึ่งแล้วก็ตีไปลูกหนึ่งติดบล็อก
อืม หน่อยหน่อยเออมันหน่อยหน่อยเองอ่ะมันก็จะบอกว่าก็จะบอกว่าโอ้แค่นั้นไม่ดีแล้วต้องเปลี่ยนก็คงคงคงไม่ใช่ป่ะ
อืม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  ครับผม
ดูแล้วน่าจะมองเรื่องประสบการณ์แหละตอนนี้ก็คือกลุ่มนี้ก็อาจจะเปลี่ยนกลุ่มนี้ลงไปเล่นสัมผัสเกมแต่ตัวหลักก็ยังยืนเหมือนเดิม
ครับอืมโอเค
พี่พี่ว่าวันนี้ดูนี่อ่ะกัปตันทีมเนี่ย
<laughs> น้องเพียวเหรอ
จะเออจะสตาร์ทตัวจริงไหมเพราะว่าโอ้โหเห็นโดนแฟนๆบ่นเยอะ
อืมก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เป็นเกร็ดข้อมูลเอามาพูดคุยกันเล็กน้อยกับสถานการณ์ของสาวไทยในช่วงสองเกมที่ผ่านมาแล้วก่อนเจอตุรกีนะครับเดี๋ยวมาว่ากันหลังเกมตุรกีว่าวันนี้ผลการแข่งขันเราจะเป็นยังไงนะครับพี่ปั๊กภูมิเลศผมนิกธีร์ธวัช
อืมอืม
อำลาคุณผู้ชมไปตรงนี้เลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ